พลเรือโทเชิงชาย ชมเชิงแพทย์ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสาม พร้อมคณะลงตรวจเยี่ยมหน่วยเฉพาะกิจเพื่อแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคง ในพื้นที่ภาคใต้ศรชลภาคสาม จังหวัดสตูล โดยมีนายเอกรัฐ หลีเส็น ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลให้การต้อนรับ พร้อมนาวาเอกจุมพจน์ เสนาะพิณ รองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดสตูล โดยในวันนี้มีภารกิจเพื่อแก้ปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางทะเล ในพื้นที่การป้องกันและสกัดกั้นการหลบหนีเข้าเมือง การลักลอบนำสินค้าและสิ่งผิดกฎหมาย ทั้งนี้จากการได้เฝ้าติดตามการปฏิบัติงานในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา ได้มีการร่วมบูรณาการปฏิบัติงานเพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรค ข้อขัดข้องและข้อเสนอแนะ ปรับแผนการข่าวเชิงรุก แจ้งเบาะแส พร้อมให้ความช่วยเหลือปรับปรุงและพัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ขอให้ทุกฝ่ายในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อย่าได้แสวงหาผลประโยชน์ให้แก่ตนและพวกพ้องเป็นอันขาด นอกจากนี้ขอให้ทุกท่านได้พึงระวังในเรื่องของการป้องกันตนเอง และครอบครัวจากการปฏิบัติหน้าที่และการดำรงชีวิตปลอดภัย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดในครั้งนี้ ก่อนมอบอุปกรณ์ในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อาทิหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ ชุด พี พี อี ใช้ในยามปฏิบัติหน้าที่กลางทะเลเพื่อป้องกันขณะเข้าจับกุมเพื่อความไม่ประมาท
อย่างในพื้นที่ด้านใต้เนี่ยซึ่งมีกองทัพเรือเป็นเป็นแกนเนี่ย เรามีกำลังจากทั้ง หน่วยปฏิบัติการต่อสู้การรักษาฝั่งที่ สี่เก้าหนึ่ง ที่เกาะลิเป้นะครับ แล้วก็หน่วยปฏิบัติการต่อสู้กับยาน รักษาฝั่งที่ สี่ห้าสอง อยู่ที่เกาะปูยู ซึ่งมีสถานีเรดาร์ในการตรวจการเรือทุกลำนะครับที่ผ่านเข้ามาตามแนวชายแดน เรามีกำลังทางเรือของกองทัพเรือ เป็นเรือตรวจการชายฝั่งนะครับ อยู่ที่สถานีเรือละงูที่สตูลเนี่ยออกปฏิบัติการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มีการส่งกำลังทางเรือมาจาก ฐานทัพเรือพังงานะครับเป็นกำลังทางเรือขนาดใหญ่ มาลาดตระเวนในพื้นที่จังหวัดสตูลนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเรามีการบูรณาการกำลังทางเรือร่วมของหน่วยงานในศรชล อีกห้าหน่วยงานก็คือเรือจากตำรวจน้ำจากเจ้าท่าจาก กรมประมงจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งศุลกากรนะครับมาร่วมกันลาดตระเวน ทุกวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง